กลัวมืด
เหิมเกริมสีส้มมาลาย20คัน
มีใครเคยสูบแบบนี้ไหมครับสาย
ยังครับยังไม่เจอ
จะเป็นที่น่าจดจำเลยครับ ตกปลาเคยกลัวไม่เคยกลัวว่าจะเหนื่อยจะอะไรอะกลัวมืดอย่างเดียวครับ แค่นี้ก็ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
เอา แค่นี้ก็ฟังแล้ว เอาวิ่งเข้าไปอีกเอ้ย เกมของแท้จริงๆเขาเซ็นสัญญาไว้เอาสามคันติดอีก
เอาสามคันรวดเลยครับเอา
ไปห่างๆเลยจังหันมานี่ไปห่างๆเลย
สามคันรวดเลย ไม่เป็นเลยแต่ต้องวิ่งช้านักวะ
สามขั้นรวด ส้มมาลาย เขียวมาลาย ส้มทอง